สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเนาะเบาลีตัดผมทรงนี้แหละบ่คือหัวเบาลีปานใดเนาะ หัวลอยๆหน่อยหนึง มื้อนี้เบาลีกามาหาแม่เฒ่าเสวยพี่น้องซื้อไข่มาแผงหนึงบ่ได้มาหาละโดนนะไข่แผงเก้าสิบเดี๋ยวนี้พี่น้องโอ้ค่อนข้างจะขึ้นราคาเลยเมื่อก่อนซื้อมีแต่แต่เจ็ดสิบเนาะมื้อนี้เก้าสิบเลย บ่ฮู้ว่าเป็นแต่น้ำท่วมฟาร์มไก่บ่พี่น้องไข่คือขึ้นราคา เนาะ อ่าที่เดี๋ยวดนแล้วได้ครับบ่ได้มาพี่น้องเนาะได้ยิน ข่าวว่าเราอัน บ่สบายแล้วอยากไปกวดสุขภาพ จมอยากไปกวดสุขภาพพี่น้องอยู่คลินิกเชโนพุ่นล่ะ แต่ว่า ก็บ่มีเงินแล้วเนาะ อยากให้เบาลิพาไปนะเบาลิก็ บ่มีเงินคือกันแหล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าไปแต่ละเทื่อมันต้องเบิดระดับ สองสาม ล้านพุ่นเด้พี่น้อง สองสาม ล้านเนาะ ถ้ากวดเห็นโรคเห็นหยังเพิ่นวางยาให้ก็เบิดระดับหลักนั้นพุ่นละสามล้านพุ่นละ บ่คือได้เฮาไปอันโรงหมอโรงหมอทั่วไปบัดคือว่าแล้วเฮาเอา สำมะโนครัวไปยื่นก็จักเรามีหรือบ่สำมะโนครัวน่ะ พี่น้องเราอยู่ตามน้ำบ้านน้ำเมืองเนาะ มื้อนี้เบาลิเข้ามายามก็พอได้ซื้อไข่ซื้อหยังยังบ่ได้พอเดือนได้เบาลิมานี่พี่น้องที่ว่าซื้อไข่ซื้อขนมมาไว้ให้เราที่ว่าแม่แอนนาใส่ให้เบาลิมานะ ก็แต่เก่าก็มีแต่แม่แอนนาผู้เดียวเนาะที่เพิ่นซอยขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้ออันนี้ก็ได้พี่น้องเนาะเพิ่นซอยซอยบ่เคยถิ่มบ่เคยป้าแม่เฒ่าได้พี่น้องเนาะ บ่เคยถิ่มบ่เคยป้าแม่เฒ่าได้แม่แอนนาผู้เพิ่นซอยเบาหลีตลอดมาแล้วเพิ่นเพิ่นบ่เคยขึ้นถิ่มเคยป้าเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นบ่เคยถิ่มเคยป้าแม่เฒ่าดอกเพิ่น เพิ่นนั่นแหละชักน้ำซื้อดอกซื้อใดกับเพิ่นตู้หยอกตู้เย็นก็มีแต่เพิ่น เนาะแล้วก็ เพิ่นก็ถือว่าเบิดหลายอีหลีว่าซั่นซะเบิดหลาย ซอยแม่ตู้แก้วก็เพิ่นกับน้องเพิ่นเนาะ แม่แอนนากับน้องเพิ่น ก็หลายอย่างแล้วเพิ่นก็ซอยจนเบิด จนถือว่าสุดยอดล่ะพี่น้องเนาะในการซอยแม่เฒ่าในซอยเราในบั้นปลายชีวิตของเราแม่เฒ่านี่เนาะ กับมื้อนี้ก็ มีข่าวดีนำพี่น้องข่าวดีสำหรับนางใบเด้อพี่น้องเนาะข่าวดีเบาลีแจ้งข่าวดีไว้ตรงนี้เลยว่า สิซื้อรถถีบให้นางใบมื้อนี้เนาะ ซื้อรถถีบเบาลีสิบ่เอาคันสูงนะสิเอาคันประมาณ ผู้ใหญ่ขี่ธรรมดานี่นะ ไปโรงเรียนนี่เอาคันใหญ่หลายก็ยากได้พี่น้องเลยเนาะเอาคันสำหรับเคยขี่เด้พี่น้องคืออยู่บ้านผัวเราแต่เก่าเนาะ ก็คือเป็นผู้ใหญ่ใจดี ชื่อเพิ่นว่า แม่ต้ายเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้เบาลิ สามพัน สามพัน บาทก็ หักอันค่าโอนแล้วก็สิเหลือประมาณ บ่ฮอดสองล้านนะพี่น้องประมาณล้านปลายเนาะ ประมาณล้านปลายนี่แหละ อ่าทีเดียว เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ บ่าวลิก็สิได้ไปซื้อให้เลาตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เนาะเราสิขี่ไปซื้อของซื้อน้ำของน้ำแข็งก็ แล้วแต่เราเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าทำตามจุดประสงค์ของเพิ่นแล้วก็เฮ็ดให้สาวใบนี่น่าจะมีรอยยิ้มขึ้นว่าซั่นซะ หลักๆก็คือให้สาวใบนี่เลิกสิ่งอบายมุขเลิกอยากให้เลิกยาสูบแต่ถ้าเป็นไปได้นี่แต่ว่ามันเป็นไปยากเด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเรากินยา กินยากล่อมประสาทนี่ เราก็ต้องได้บอกได้สอนแล้วแต่ว่าทั้งเฮานี่บอกบ่ได้นอกจากไอ้เทิดกินยานี่พี่น้องเนาะเราดื้อ แต่ว่า ต้องกินตลอดเพิ่นว่าเนาะกินตลอดกินมื้อละครั้งเอา อัน เอฟ ซี บอกแน่ผู้ใหญ่บอกแน่ท่านหมอเพิ่นก็บอกคือกันกินมื้อละครั้งตอนแลงก็ได้ตอนเช้าก็ได้บ่าวลีสิ บอกเพิ่นเนาะ พี่น้องเนาะเพราะว่ามันต้องได้กินตลอดเด้ เนาะเป็นเงินทางแม่นั้นสิริเพิ่นฝากไว้แต่ดนแล้วล่ะที่ว่าเราไปซื้อยานะพี่น้องฝากไว้แต่ดนๆแล้วเราไปซื้อยามาให้เรา แต่อยู่ที่เราว่าสิรักษายาได้ทำใดเนาะ อันนี้ก็ได้ ย่านแต่เรากินแล้วเราบ้วนถิ่มน้ำมาแล้วยาก็มันหลายเม็ดเนาะพี่น้อง มีแต่ว่าช่วยกันปัวเอาพี่น้องเนาะมีอิหยังก็ให้อภัยเราเราเป็นคนที่ว่าพ่อแม่เราถิ่มเบิดเลยเด้ ในเมื่อว่าง่ายซะไอ้เทิดกับพ่อแม่ถิ่มนางใบกับพ่อแม่ถิ่มแล้วแล้วเก็บมาโฮมกันบัดนี้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะให้โอกาสพี่น้องผู้ใหญ่เพิ่น ให้โอกาสแล้วก็ ก็เลยได้มีทุกวันนี้เนาะไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งแม่เฒ่าเสวยนำกันไป อืม เออ ไข่ไก่พี่น้องเนาะ อ๋อที่เดี๋ยวมายามเราต้องมีของติดไม้ติดมือ พูดเราเป็นผู้เฒ่าเนาะ นี่ไม่ขาแล้วฮะ <coughs> เราบ่ได้ขี้คร้านเด้อพี่น้อง สิหาลกเอา แนวปลูกไปให้นางใบปลูกพร้อมมัน เด้หอมห่อนี่นะ ฟ้าขาวทองไม่เท่าคือใหญ่แท้นี่ เท่า ว่าขาวทองเจ้าคือใหญ่แท้ เสียมังหุ่งไปให้นางใบตำพร้อมมันนี่
เมื่อกี้ก็เพิ่งหมดสุด
ฮะ
หูก็หนวกแหละ
หูหนวก
เออ
อ้าว
หูหนวกเลยได้ย่าเอ้ย
สบายดีได้ยินอยู่บ่
เออฉันคือ
<laughs> ใครใกล้นี่เอาเอาไปไว้บ่
เอาไปไว้
ไว้เลยเนาะ
แต่จะใครดีแหละมา
เอาก็ได้ใกล้ๆเลยตัว
เยอะเลยหลายอย่าง จะกินนมได้จะ บ่มีผู้ขายนมบ่
โอ้ ใช่บ้านมาแล้วขนมเนาะ
ใช่เลยเด้เพิ่นลงเมื่อนี้ได้ลูกไม้ต้มเพิ่นให้เขียน
สบ
เออ ให้เขียนชุด
สบายดีแล้วสบายดีกล้องคอยแล้ว เปลี่ยนเป็นเป็นเพียงอย่างว่าอยากไปกวดสุขภาพนะไข้บ่
นะ จู้มือเอาไปทิ้ง
เว้าไปอีกล่ะ
เต็มเบิดบ้านเบิดเมืองอยู่บ่อยู่บ่ชอกเขาชอกเขาชอกเขา
เป็นผีปอบมาเข้าร่างบ่
ชิแมน
โอ้ยผีปอบบ่กินดอกเท่าแล้ว
เขาก็แชบหรือว่าพี่ปอบ
บ่แซ่บดอก
พี่ปอบกินคน
เฮ็ด
ได้เพียงมาจากรถ
บ่ได้มีมีแต่ไข่แหละมายามบ่ได้มาแต่ดนแล้วมายามคือได้ยินข่าวว่าอยากไปกวดสุขภาพ
อันนี้เขาน้ำเกลือแล้วแหละ
โอ้ผู้เฒ่าให้เนาะขาดน้ำบ่จัง
เออกี้เนี่ยก็ กี้ก็ชักยาสี่สิบพัน
บ่มีเงินให้นะหั่นเนาะ มีบ่
เงินยาให้เช่าที่หาชิปเพื่อให้ขายาชักกินสี่สิบยังสิบพัน
เออ
เพิ่นเบิ่งอยู่ได้ยาก็ได้โทรไปก็โอ้ยว่ะ คนนั้นเต็มเฮือนอยู่บ่อยู่ก็เมื่อยชักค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 ัก
เงินก็ให้ตอนนั้นเบิดแล้วบ่
เบิดเด้
เบิดน้ำยานี่
ผมบ่ได้ชักเออชักยากินยาชักยากินยา
เออ
บ่ได้อยู่ได้คอยตกเดือนนี่คอยแห้งเต็กแห้งนักเข่าคอยเฮ็ดไปซื่อๆได้
บ่ได้ไปห้องหมอเทื่อบ่ได้กวดเทื่อ
กวด แต่ลองกวด
ท่านหมอนี่แล้วมากวดเนาะ
เออท่านหมอนี่
มากวดอยู่นี่แล้ว
กวดได้ได้ผลกวดแล้วก็อยู่ดีมีแห้งอยู่ผลว่า ปกติอยู่มันนั่นที่เขาได้ตีบเขาตีบเขา
เออ หันใจยากบ่
อืม
เฒ่าเฮ้ยบ่ติละเฒ่าคนเฒ่า
บ่เลย กระเพาะเฮามันกินน้ำบ่ลง
มันบิดบ่
มันบิด
ห่าน ไปเฮ็ดหยังน่ะ
มัน มันอยู่บ่อยู่กับบิด แล้วแล้วมาเขียนให้ อย่างไรยั่งอย่างไรพืชตาลุกตาหลุม
อืม
สิต้มลูกไม้เพิ่นอยากกินสุกเพิ่นไปบิณฑบาตมาแล้วให้เกาะเด้อแม่เอาบ่มันเดี๋ยวบางเฮาชูสิตายยังมาใช้เฮาก็ได้ใจ
อืมบ่แม่นใช่เพิ่นเพิ่นให้เฮ็ดบุญ
แต่ได้ชัดได้ดี เฮ็ดบุญ
ข่อยละจอดรถไว้นอกสิบ่ได้ย้านคนลักรถข่อยใช่บ่
ลักรถไป
ข่อยสิออกไปชุกเอาก็เด้อ ย้านคนลักเด้อ
ชุกมาทั้งพี่นะ
แม่นชุกเข้ามาใน
จะสิเอาเขาได้บ่ เอามาเด้อหลุดเด้อเอาเขามาในสิเด้อเว้ยออกก็ได้อยู่ดอก
ย้านคนลักเนาะ
เขียนลูกไม้ผลยากเขียนอะไรแล้วเฮ็ดเถ่าแล้ว เถ่าก็ไม่จักเถ่า เขาหลักหลุดหลักเรือเฮ็ดได้แล้วบ่มีเงินมีคำ ปูลิดเอ้ย เดี๋ยวชื่อนมชื่อเล่มมาให้กินแหละ บ่ชื่อที่ช่าง มาแต่โตเอาแต่ไข่มาให้
เอาเงินให้ดอกจักห้าสิบพันน่ะซื้อเอาเด้อ
เออ
เอาเงินให้จักห้าสิบพันไปซื้อเอา
ชื่อหยัง
ซื้อนมแหละ ข้อยก็บ่ได้มีหลายเฮ้ย
บ่
หาเงินซื้อนมลูกก็ยังสิยากแล้ว
คุณบ่ได้เอามาให้บ่เดือน
โอ้เพิ่นให้ยังบ่ฮอดเดือนซะ
ยังบ่ฮอดเดือนบ่
อืม
อืม
เจ้าบ่โซเนาะคันบ่โซก็ใช้บ่เบิดดอกเนาะ
บอก เออ
คัน
เฮ็ดได้ได้สิได้บ่โชว์ว่าสิบ่ได้ได้จักมื้อได้มื้อหนึ่ง ย่าเอ้ยเออความตายใช้พ่ออยู่อย่างเห็นว่าเขานั่งอยู่ก็ตายนอนอยู่ก็ตายเขาอ่ะ
จะตายบ่ ไผเรา บ้านไหน
เขากบนี่ดิ
เออบ้านปากทางน่ะบ่
มัด อืม นั่งอยู่ว่ามาแต่นาน เมื่อได้เมื่อได้ก็ฉอกไปเลยเขาว่า แต่ลองว่า
ไผเว้า
หมอนี่แหละผมมาชักยามันนี่ ชักแล้วก็เมื่อนี่ ชักให้ยาพออยู่วัดแด่ ยาพอก็โชว์เพราะยาพอ
ช่างเป็นแท้เว้าไปทั่วทีปแท้บ้าน
เอ้า กำไผกำมันสิเว้ายาเอ้ย ที่ขึ้นที่โตแล้วบ่ติได้อันนี้
เนาะ
ก็เพิ่นอยากสูบบ่อื่นนี่แหละ
เวรกรรมไผมันไหนพ่อแม่แม่เฒ่าเอ้ย ในการเจ็บโซนี่ เฮ็ดดีเท่าใดก็ตามคนเฮานะถ้าได้เจ็บโซก็คือเวรคือกรรมล่ะ
กำเนาะ โทรไปว่า ว่าบ่ว่างบ่ว่างเออก็ยาตัวว่า เออ อันโทรบ้านแล้วว่า ยาโทรและยาแหละตัวว่าจักคนเป็นยังบ่จักตัวว่า ยังบ่ฮู้นำเพิ่นยาโทรก็ยา เนี่ยก็ได้นี่เด้ นี่ก็ มันบอกมัน
บอกมันก็คือบ่ซอยโลด
เอาแข็งหั่นแหละแค่กระดักอยู่
เพิ่นเอามาแต่บิณฑบาตบ่นี่
เออ
ต้มหนังซะนะ
กบน้อยชงโต
สิเฮ็ดหยังล่ะ
ต้มกิน บักอะไร บักไก่เอามา มันก็คั่วให้ลอกหอกลอกนางต้ม ใส่สมของมะขาม ไก่ นี่ได้แบบนี้เอา เอาได้ได้
ก็ได้ในสายข่อยมาเยี่ยมเจ้าบ่ดีใจแน่บ่
ดีใจเห็นแล้วผลมาแห่งดีใจ ใครมากก็ถามใครมากก็ถาม
ถามข่อยบ่
เออ
ถามหาข่อยนะ
ถามมาเจ้าแล้วลูกจะบ่มาบ่บ่ เป็นอะไรจักตัว
อืมบ่จักซับ
บ่จักแล้วโทรก็บ่ติด เบิดเดือนเดือนหน้าให้มันได้ได้อยากซื้อชักหืดชักยาอยากกินยังซื้อกินได้ ได้กินข้าวใหม่แล้ว
เขายังได้ออกซ้ำ
อันนี้เขาเขาเอามาเนี่ยผูก
เขาไม่บ่
เขาเก่าเลยแหละ
เขาบ่ทันได้ออก คันเขาออก
เขาอันนั้นเบิดแล้วเขา
เขาบ่ได้มาแลกมาหุงบ่
เขาตั้งมาให้กินนี่แหละ
มาหุงมันหลายเนาะ หุงเจ้าเนาะ
หลายเขาบริจาค
ข่อยสิเอาจักสองทำด้วยเด้อหุงเด้อ ข่อยจะไปฝากคน
เขาไปเบิ่งเขาไปในขู่ไปเลือกเบิ่งลูก
ข่อยเห็นแล้ว
ในขู่นี่ได้ขู่เรื่องนี่ได้
อืม แม่น
ข้าวเหนียวแหละนะ ในชามบักข้าวเจ้า ที่กินหัวใจเลย เบิดเขาเสร็จแล้วได้เบิดกับไปหาขอทานกินตัว โอ้เขาว่าบ่สบายดีโยเบิดบ้านที่บ่ให้บ่
ผู้ละถ้วย
กำหนึ่ง
ผู้ละถ้วยเนาะ
<laughs>
คันได้ผู้ละถ้วยว่าดีจะเต็มชอบผู้
เขาเบิดบ้านเนาะ
เออ
บ่บ่เต็มดอกใช่
บ่บ่บ่ข่อยสิเอามาให้ดอกเขาหั่นน่ะ ข้าวเหนียวบ่
เอาข้าวเหนียวแหละ
ข้าวเจ้านะฮะกระดำปีนี้ ยังบ่ได้ออกดู
บ่บ่เอาลายก็ยาจะพอได้หนึ่งเสบาทเสร็จแล้ว
ห้าโลสิบโลเนาะ
เออเอาสิบโล บ่เอาลายได้
มื้อหน้าข่อยสิตักละกายมาให้ แต่เก่าคือเข่าคือบ่เคยเบิด ข้าวเจ้าหา
โอ้ยเจ้าจะว่าลายมันค่ำจังหันค่ำจังเพนนี่เลยเขาแต่สิได้แต่พี่กายจะไปชื่นเลยปู้ยับ
บ่เนาะ ยามยามแลงผู้เขาจะมาแลกมาหุงเนาะ
เออยามแรงเขาบ่แลกแล้ว
ยามนี้เขาบ่มาเนาะ
เจ้าก็คือบ่เลยมาชงกินข้าวมักหุ่งก็เบิดก็เป็นแล้ววะ
อืม แต่เก่าน่ะพี่น้องเข้าแล้วน่ะลายย้อนมันยิ่งหุ่งแล้วน่ะ
บ่มีแล้วบาดบางหุ่งเฮือนได้ก็จุกเป็นโงนเป็นโงนใช่ไหมก็
บ่
บ่ก็มันล่มมันเล่มเบิดหัน
เออ
หักบ่ได้หักครึ่งดอกคนละคนหักครึ่งคนละคนหักบ่ได้หักได้ชะทูโดยบุญ บุญเจ้าบุญข่อยบุญ ญาเพิ่นเกณฑ์มาผิดก็ตายรับเพิ่นก็ตายรับเบิด พระกระตู้ก็ พาคุ้มเพิ่นบ่เกาะพระกระตู้น่ะก็บ่ได้เฮ็ด
ไผเฮ็ดให้นะ
เนี่ยขันแล้วเพิ่นพาคุ้มเพิ่นเกาะพระกระตู้มันขาด ไปขึ้นมาแม่ออกมาหุงเลย ใครเป็นเห็ดพระกระตู้จักแล้วตัว แล้วบักอันนั้นมาบักเล็กมันเป็นบ่เห็ดพระกระตู้เป็นเป็นเป็นแล้วไปได้ หกสิบ กับจ้างให้เขาเฮ็ดลกหญ้าขุดนี่ ไรเป็นเงินหกสิบเอาเงินจ้างเขาเลย ก็จ้างเขาได้เขาเลยเห็ดให้ บักอันนั้นเลยเห็ดให้หกสิบกับ พุทธอันนี้แหละ
อืมเด็กน้อยบ่
เออนี่หน่อยพวกชนบ่าวลิกติ๊กตักแหล้วเขาจะได้เงิน ต้มกบปลาไก่มันตายมันไปขายนี่ลูกหนึ่งแปดสิบมันตายทัน
ไผที่ขายแพงกันกระเดีย
โอ้ยบ้านนี้เขาก็ชื่อกินนะยามันบ่มีผู้มาขาย
โลแพงปานนั้นฮะกบอะ
โอ้ย
จะ
แพงเลยเมียพ่อบ้านชื่อ
กินบ่กบนะเจ้า
กิน
เออ
เอ้ากินแล้วก็มันเขาคั่วให้กินเขาคั่วเต้นดองดองแดงแดงบ่เอาเลย
เอาเป็นวันนั้นคันจับมาให้เป็นโตที่ได้กินบ่ซะ
บ่ได้กินก็ยา
โอ้ยเฮ็ดวันนั้นก็เฮ็ด
เอาก็กินเลยวะมันตายแล้วเขาขาแล้ว
คันเขาบ่ฆ่าแล้วบ่กินบ่
บ่
เจ้าบ่ฆ่าบ่ย่านบาปบ่เออย่านบาปบาด
พัดจะเกิดมาไก่ก็บ่ได้ขาปูป้าก็บ่ได้ขา
คนย่านบาปเนาะ
เพราะจะจักจะเกิดแล้วเด้อจะว่าแค่บาทกันนี่ฮะก็นั่งนี่ลูกของบ้านเอามาให้ปลาขอปลาดุกสำแคนนี่แหละเอาปลาขอตายช่วงตูปลาดุกบ่ตายนายจอยก็นั่งหันนายคันก็นั่งหันนายแซวว่าคอยดอกไปช้างตัวนี่เด้อป้าเออว่าแล้วห้องตัวแล้วเพิ่นก็เบิ่งเลยเนาะป้าลูกมันจะไปไปแล้วก็หลังกลางตีนกันเอาไปดูตารางเฮ็ดได้ในแผนก็ดูนี่เพิ่นก็ใช้บาทมันไปแล้วโหได้สิยาอ่าโทษเฮ็ดได้เดี๋ยวเลยดำป้ากูไปเดี๋ยวไปใช้ผู
อืม
ไปกับมันค้อนมันใช่
เป็นจะได้อันเจ้าคันมีเงินพาไปกวดนี่ไปอยู่บ่
ไปอยากไปกวดอยู่ที่บ่มีเงินเรียน
คือจมว่าอยากไปกวดคลินิกคลินิก
สิไปผู้ใดใช้ออกบนมันนั่นผู้ใด
อยู่ไสล่ะ
ให้เขาอันเขาฉีกให้ได้
อยู่ไส
อยู่สวรรค์ผู้แล้วมันบ่มีเบิดน่ะก็มุก
ปัดเตอ
เอ้าคนเป็นปีไปพึ่งอยู่มุกได้
บ่แล้วมันบ่ได้ปีนนี่นะ
บ่ได้ปีนให้ให้เขาชองให้อันนี้มันชองบ่เป็นอันนี้
อยู่ไสล่ะช่องบ่เป็น
สวรรค์
สุขศาลานี่สุขศาลาช่องเป็นดอกพูดอยู่เชโนพู
จากแล้วเขาก็บ่ฮู้ได้นะ
เชโนผู้ได้อยู่ดอกสองฮะ
ก็ไปนั่งแล้วก็เหยียดแข้งเห็นหดกระเพาะเฮาพุ่นแหละ
มีกระเพาะอีก
กระเพาะปีน
เฮ็ดได้เฮ็ดได้หันใจได้เอา
กระเพาะปีนซื่อๆโยกมันบ่ได้แล้วยังไปหั่น
หันใจชูมือนี่ได้ชูมือนี่
ก็ได้ให้แล้วไปใช้สิบ่ได้
ดีเลย ลานบ่
อืม
สบายดีสบายดี
สบายดี
มาจอบไม่เท่าบ่
มาเล่นน้ำเรา
โอ้
มาเล่นน้ำไม่เท่า
เดี๋ยว
เฮ็ดได้ไรไปเป็นแต่บิด
เท่าคนจักปีแล้วเจ้า สี่สิบบ่ โอ้ สี่สิบก็เท่าไปแปดสิบปลายเนาะ ฮอดบ่แปดสิบห้า
แปดสิบถวนนี่แหละ
บ่แม่นดอกแปดสิบถ้วนสิเท่ากันแล้วก็เรีย
เอาก็จังแล้วเฮ้ยแต่น้องก็ได้สามสิบสี่สิบห้าสิบล้านเกิดวันชื่อนี้สิหกสิบแหละ
ข่อยว่าเจ้าต้อง แปดสิบหกแล้ว
อ๋อยังฮอด
เจ้ามี สำมะโนครัวบ่
ก็ไม่เห็นแหละ
ใช่ว่าเป็นคนไทย
ก็ไม่ใช่มโนเล่าเนี่ยไทยใช้มาโคก็ไปจุดแล้วได้เฮือนกันจุดนะนี่ได้เช่าเฮือนก็ได้
อืม
มาเว้าเนาะเฮ้ย
ไทย ไทยพร้อมลาวพร้อมบ่
วัดบ้านนี้ไปทำแล้วนี่จะมาพอร่วมผู้เพื่อนแต่กี้คนบริไปอยู่หัน ดิ้นคนแหละตัวนั้น
มันยังอันนี้ป้ายยังอันนี้ เดี๋ยว
เอา
ซีรีน
ต้องคงไฟ
โอ้ย เอาเจ้าเงินในห้าสิบพันไปซื้อกินเด้อนมเด้อ อืมมีเงินแสนหนึ่งปันกันบ่ห้าสิบไปเติมน้ำมันห้าสิบอ่ะ เหลือจะซื้อไข่ได้ดิ ต้มกินไข่
ต้มกินไข่
เอาบ่ต้มกินเจ้ากินดิบ
เลือดหนามันได้เรื่องสิไปหาหมอได้บาดสิไปกวด
ได้อยู่ดอกกันเพิ่นเอาให้เนาะ เอาโอเคก็สิเมื่อนกลับก็ได้บัดนี้นะ
เลยสาธุให้อยู่ดีมีแหงเด้อ
มาเจาะเบิ่งบ่ได้มาได้หึงละเห็นจุ่มพายพายอยู่
ก็จมแล้วเนาะเฮ้ยเบิดบ้านเบิดเมืองมาเบิ่ง
ฮะ เบิดบ้านเมืองมาเบิ่งบ่
เบิดบ้านเบิดเมืองแล้วมาเบิ่งเห็นได้เต็มตะลุมตะลาง
ครูบาผมบ่มาเบิ่ง
นอนนั่นนี่
เออเกือบเกือบได้ไปไกลเติบของเรานี่เนาะ
เว้า
เกือบได้เมื่อเพื่อนเก่า
เมื่อผู้ละสักผักคองและแม่ผู้
<laughs> เอาโอเคโอเคลานเมื่อก่อนมันนี่ได้ไปทาง
โอเค
ดอยดอยดอย เอา โอเคพี่น้อง สำหรับเบาลิมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเบิ่งมังหุ่งนะ เบาลิว่าสิทั้งไว้ให้นางใบเนาะ ยังไงก็อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสิได้ความไข่อย่าสิมีเด้อพี่น้องเนาะนี่สิเอาต้นมันล้มนี่แหละ สบายดี